ที่แบบว่าเสียเวลามาที่สตูดิโอผมแสนไกลนะครับผมแต่ว่าพี่แม่ก็มา
ไม่เสียแล้วค่ะ
แล้วพี่แม่มามาเร็วมาก ผมก็เกรงใจมากเลย
แล้วแม่ให้กินไก่ทอดเรียบร้อยแล้วอร่อยมาก
จริงไหมเนี่ยผมก็เกรงใจตอนแรกไม่กล้าให้แม่ไปให้แบบเฮ้ยผมแม่ทอดมาผมก็รีบออกมา
จริง อุ้ยฉันกินหมดเลยจริงๆกิน
มากินจริงเหรอโอ้โห
พี่พี่กะละแมแน่ใจได้ไงว่าตรงนั้นเป็นไก่ครับ
หมดแล้วเออ
เอาหนามแน่ใจได้ไง
เฮ้ยมีหน้า หนังอ่ะหนังอ่ะมันดูมีแบบว่าแบบเป็นคลื่นๆหนังมันดูแบบตะกุกตะกักอะไรเนี่ย
อ่ะเคี้ยวยากหน่อยปะล่ะ
เหนียว
เคี้ยวยากหน่อยเหนียวหน่อย
ไม่ใช่ไก่บ้านเหรอ
ว้าไม่ใช่ไก่ด้วยแหละผมบอกให้แต่มันเป็นตัวที่ชอบกินไก่
เป็นกิ้งก่าน้ำขนาดใหญ่พี่ในไทย
เออ เออใช่
จริงเหรอ
อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะพี่
ที่บอกว่าครูบอลมีเยอะ
เออ
แม่ก็เลยจับมา
ใช่
แล้วก็คือ
เออแม่ผมเป็นเหมือนในหนังที่ว่าทำอะไรของแปลกๆให้แล้วก็ลูกค้ากิน
ไว้แขกแขกไปใครมา
ใช่แล้วเรา
แม่ทำให้
เราค่อยมาบอกตอนหลังว่ากินอะไรไปเอ
เมื่อกี้พี่เต้บอกว่า
อ
สุดยอด
อร่อยมากครับพี่
เออ
เออ
จริงๆจริงๆจริงๆ
บ้านนี้โคตรน่ากลัว ลูกค้าคะถ้าจะเข้าอ่ะคิดให้ดีนะคะ
เหมือน